สวัสดีครับผม มาเบิ่งเอารถขึ้นคันนาครับผม โอ้โหสุดยอดครับ อุ้ย เป็นไงครับผม ขึ้นได้ปะ เปลี่ยนมันขึ้นไหมครับ <laughs> ก็น่ากิน อาจารย์เป๊ะ อาจารย์เป๊ะ โอ้โหพี่น้องต้องใส่จอบแล้วครับผม ต้องใส่จอบพูดเลย <laughs> สั่งชิ้นลุยเองนะครับผม อันนี้ครับ เป็นอัน ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นอันนั้นครับผมเป็นบอสครับ อันนี้จะเป็นใบตัดเดินสามเหลี่ยมนะครับผมที่ขาวๆนะครับผมเป็นตัวใบตัดนะครับผม ตัวนี้เป็นเป็นหวีครับผมตัวนี้เขาเรียกว่าหวีนะครับผม หวีพักนั่นนะครับผมตัวที่เป็นตัวนี้ เป็นตัวอันหมุนเอา อันนั้นเข่านะครับผมเอาเฟืองเอาเข่าไปปั้นนะครับผมข้างในนะครับผมแล้วเข่าไปท่อเนี่ยครับผม แล้วก็จะไปปั้นเข่าข้างในนะครับ ปั้นเข่าข้างในแล้วก็จะมีตัวส่งเข่าขึ้นไปเก็บในตู้เก็บเข่าครับผม อันนี้เป็นทีมงานของบ้านผู้น้อยนะครับผม โดยรถของวรพจน์การช่างนะครับผมรุ่น ไม่ให้อันรุ่นไม่ไฮเทคนะครับผมตัวนี้ครับ เป็นรุ่นพศ พศเท่าไหร่เนาะพี่น้องหาวพ่อ สองพันเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้เด้อพี่น้อง ตัวนี้ครับ โดยการผลิตของ อัน อันวรพจน์การช่างนะครับผม อยู่ปทุมธานีครับพี่น้องครับผม ตัวนี้ครับโอ้สองพันสิบเอ็ดครับผมตัวนี้ครับผม อ่านะครับ นี่เรามารอลุ้นรอดูเบิ่งน้ำกันนะครับว่าที่ขึ้นได้ว่าครับที่เป็นอย่างไรนะครับผม นะครับ รอดูนะครับผม กำลัง เตรียมอยู่นะครับผม ช่างชินขึ้นแล้วครับสม <laughs> ชินยกโคนนี่มา <laughs> นี่แหละครับ เฮ้ยเฮ้ย ไปเชิงไปเชิงไปเชิง โอเค รองเท้า มันมาดูช็อตเด็ดกันครับผม โอ้ครับ ขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้ว โอ้พี่น้องครับ เป็นยังไงครับผม ต้องมาปรับปรุงใหม่ครับผม จะใช้วิธีพุ่งขึ้นเลยป่ะครับมาดูกันครับ <laughs> อันนี้นะครับผม จะเป็นยังไงครับผม มารอลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม รอนั่นครับผม ขึ้นได้ไหมจะจมไหม ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ โอ้โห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  โอ้โหได้แล้วครับผมฟืดนี่ สุดยอดครับ เสร็จเรียบร้อยผ่านไปด้วยดีครับผม โอ้โหช่างชินสุดยอดจริงๆครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม